สวัสดีครับ พบกับผมอาร์ตสีดั้งกับ ห้า นาทีกับหมากล้อมนะครับผม ในตอนที่แล้วเองเนี่ยผมเนี่ยได้ยกตัวอย่างเกมเกมหนึ่งที่นะฮะมีผลของเกมที่ว่าขาวเนี่ยนะผม อยู่ในบริเวณ นะนี้และขาวเองก็ดูเหมือนจะล้อมดำสี่เม็ดนะผม แต่ในทางเดียวกันเนี่ยนะผมดูนะมันต่างคนต่างล้อมกันไปล้อมกันมาในนี้นะผมดำเองเนี่ยก็ล้อมขาวสองเม็ดนี้อยู่นะสังเกตนะดำเองก็ล้อมขาวสองเม็ดนี้อยู่นะผมและดำเองทั้งหมดนี่ ก็ล้อมขาวบริเวณนี้อยู่นะผม นะลักษณะแบบนี้เนี่ยนะผมตกลงแล้วเอ้ยใครจะเป็นใครจะตายใครจะรอดใครจะอะไรยังไงนะผมเราก็ต้องมานั่งเข้าใจอยู่ว่าเวลาถ้ามันเขาเรียกว่าต่างฝ่ายต่างล้อมซึ่งกันและกันแบบนี้นะผมใครจะเป็นคนรอดจากการสู้แบบต่างคนต่างล้อมซึ่งกันและกันเนี่ยนะผมเราจะวัดกันที่ลมหายใจครับเดี๋ยวจะไปดูกันว่าเออมันจะเป็นวัดลมหายใจกันยังไงนะครับดูตัวอย่างที่ผมเอาให้ดูนิดนึงนะครับผมนะฮะอย่างเช่นแบบนี้นะครับผม แบบนี้เองเนี่ยถ้าเรามานั่งดูเนี่ยนะครับผม ต่างคนต่างนะฮะดำเนี่ยเองก็ล้อมขาวนะครับผมสองใบนี้และขาวเองทั้งหมดเนี่ยนะผมก็ล้อมดำสองใบนี้นะฮะ สังเกตว่าต่างคนต่างล้อมกันแบบนี้นะครับผมมันขึ้นอยู่กับลมหายใจของคนที่ที่ฝ่ายที่ถูกล้อมอยู่ข้างในเนี่ยนะขาวเองสองใบนี้ถูกล้อมอยู่มีลมหายใจอยู่สองลม ส่วน ดำเองสองใบนี้เนี่ยก็มีลมหายใจอยู่สองลมลักษณะแบบนี้เนี่ยนะผมลมเท่ากันเนี่ยใครเป็นคนเดินก่อนเนี่ยก็จะจับกินอีกฝั่งหนึ่งฮะเช่นถ้าเกิดดำเดินก่อนดำบอกโอเคดำเดินแล้วจับกินขอจับกินสองเม็ดนะครับผมอ่าเดินจับกินปั๊บนะครับผมดำก็นะถ้าเกิดขาวพยายามจะจับกินยังไงก็ตามแต่นะดำก็จับกินนะก็เอาออกก็ถ้าเขาสองเม็ดนี้ของสีดำเนี่ยชนะนะผมก็สองเม็ดนี้ก็ทะลวงออกไปนะฮะดังนั้นดำเองก็รอดไปได้นะผม แต่ถ้าเกิดในทางกลับกันถ้าเกิดขาวเป็นคนเดินก่อนขาวเดินจับกินดำนะผมเดินเดินจับกินดำปิดลมหายใจของสีดำเสร็จปั๊บนะผมดำบอกเอ้ยฉันขอจับกินบ้างนะผมขาวก็บอกอ๋อขอโทษทีนะครับผมเดินเสร็จก็จับกินก่อนก็ออกนะเพราะฉะนั้นดำเองก็ตายสองเม็ดก็ทะลวงนะสองเม็ดนี้ของสีขาวก็ทะลวงออกไปนะผม เพราะฉะนั้น ผลของมันเนี่ยสรุปว่าการต่างคนต่างล้อมซึ่งกันและกันแบบนี้นะผมต้องดูว่ากลุ่มที่ต่างคนต่างถูกล้อมอยู่ภายในเนี่ยใครตายก่อนนะผม นะทีนี้นะอย่าอย่าเดินผิดนะผมลักษณะแบบนี้ไม่ใช่เดี๋ยวคนสลับมือใหม่บอกโอ้ยตอนนี้ตาสีดำดำเดินไปนี่ก่อนนะฮะแต่เดินไปนี่งั้นขาวก็บอกอ๋อขอบคุณครับ happy ครับงั้นผมมองคนใช้ก็จับกินนะจากตอนแรกนะมีลมมีสองลมหายใจนะผมพอเดินเสร็จปุ๊บนะฮะเดินก็เหลือแค่ลมสองลมหายใจเท่าเดิมขาวก็บอกอ๋อขอบคุณครับขาวก็เดินแทนนะฮะก็เลยกลายเป็นอ้าวอีกเม็ดเดียวสามเม็ดนี้ก็ตายแล้วก็เลยอย่างนี้ก็เลยกลายเป็นว่าดำทำร้ายตัวเองตายก่อนนะผมเพราะงั้นต้องเดินให้ถูกจับกินนะเดินไปนี้จับกินนะครับผม ทีนี้ถ้าเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะถ้าเป็นการล้อมซึ่งกันและกันแบบนี้แล้วลมหายใจไม่เท่ากันนะอย่างนี้ขาวเองมีหนึ่ง สอง สามลมส่วนดำมีหนึ่ง สองลมแบบนี้เนี่ยนะผมไม่ว่าดำจะเดินยังไงก็ตามแต่เนื่องจากลมหายใจน้อยกว่านะครับผมยังไงดำก็ตายก่อนนะฮะถ้าดำบอกอ๋อฉันจะไล่จับกินนะผมขาวก็อ๋อขอโทษครับคุณตายก่อนแล้วนะครับผมเดินอีกทีหนึ่งนะสังเกตนี่ดำต้องเดินอีกสองทีถึงจะกินขาวได้แต่ดำขาวเดินอีกแค่สองทีเหมือนกันนะจำนวนน้อยจากตอนแรกสามกับสองพอดำเดินขาวก็เดินนะอย่างเงี้ย ดำก็ตายก่อนนะผมดำตายก่อนนะฮะถ้าเกิดดำจะเดินอีกทีนึงนะฮะดำจะเดินขาวก็เดินอีกทีก็จับกินก็ออกนะผมเพราะฉะนั้น เมื่อลมหายใจไม่เท่ากันนะฝ่ายที่มีลมหายใจเยอะกว่าซึ่งเสมือนว่าแบบประมาณแข็งแรงกว่านะผมจะได้เปรียบจากการสู้รบบริเวณนั้นและจะจับกินอีกฝั่งหนึ่งนะผม ฉะนั้นด้วยหลักการแบบนี้เองเวลาสู้รบกันเนี่ยนะผม เวลาอยู่ในฝ่ายสถานการณ์ที่ต่างคนต่างล้อมซึ่งกันและกันแบบนี้เฮ้ยโหล้อมตัดไปล้อมตัดมาหาห้องกันไม่เจอเนี่ยก็ต้องมานั่งวัดลมหายใจกันนะผมซึ่งลมหายใจเนี่ยนะถ้าเรามานั่งดูกันบริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยบริเวณลมหายใจของสีขาวที่จะมีเนี่ยนะผม ก็คือกลุ่มนี้สองเม็ดที่มีลมหายใจอยู่หนึ่ง สองลมนะครับผมส่วนขาวไอ้ส่วนดำเองอ่ะมีหนึ่ง สอง สาม สี่เม็ดเนี่ยนะของสีดำเนี่ยมีหนึ่ง สอง สาม มีสามลมนะครับผมเพราะฉะนั้น ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องไปนับหรอกนะครับผมขาวเนี่ยโอ้โหลมหายใจเยอะมากนะครับผมอย่าเพิ่งไปสนใจสนใจกลุ่มที่มีลมหายใจน้อยที่สุดเพื่อจะมานั่งเขาเรียกค่อยๆแกะตกลงใครตายใครเป็นใครตายใครเป็นกันแน่นะครับผม นะจากตัวอย่างนี้เองเนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ยนะเนื่องจากขาวเองเนี่ยสองเม็ดเนี่ยลมหายใจน้อยกว่าสองลมนะฮะถ้าเกิดว่าขาวบอกโอ้ฉันพยายามจะจับกินสี่สี่เม็ดนี้นะขาวเดินนะผมขาวเดินนะฮะ ดำก็โอ้ขอโทษครับลมหายใจน้อยกว่านะครับเดินจับกินแล้วขาวเดินทีนึงดำก็โอ้ขอโทษครับก็เดินปุ๊บก็เอาสองเม็ดนี้ออกนะฮะก็เท่ากับว่านะฮะสองเม็ดนี้ก็ตายก็ออกปั๊บเท่ากับสี่เม็ดนี้นะจากตอนแรกมีสี่เม็ดตอนนี้เป็นห้าเม็ดนะฮะเดินสุดท้ายจับกินก็ออกนะฮะอันนี้คือขาวดำเป็นฝ่ายเดินแล้วจับกินเลยจะเอาออกนะครับผมพอออกแล้วเนี่ยนะผมสถานการณ์ทั้งหมดเนี่ยนะก็เปรียบเสมือนว่าสองเม็ดนี้ของสีของสีดำเออของสีขาวเนี่ยนะผมตายนะฮะพอตายเนี่ยถ้าเกิดว่าทั้งหมดเนี่ยนะผมขาวเออดำเองทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มเดียวกันทั้งรวมเป็นกลุ่มเดียวกัน แต่ขาวเองเนี่ยนะผมกลับกลายเป็นกลุ่มนี้เนี่ยครับลอยอยู่กลางกระดานนะลอยอยู่กลางกระดานโดยที่ดำเนี่ยนะผมปิดล้อมขาวอยู่ทั้งก้อนนี้ทั้งหมดนะผมปิดล้อมขาวทั้งก้อนนี้ทั้งหมดนะและขาวเองก็ไม่มีสองห้องนะผมซึ่งผมเนี่ยย้ำนะน้ำหนักนะฮะยังไงซักกลุ่มเนี่ยจะรอดเนี่ยต้องมีสองห้องนะครับผมกลุ่มนี้ของสีสีขาวเนี่ยไม่มีสองห้องนะเพราะงั้นกลุ่มนี้ของขาวเนี่ยผมก็เลยตายไปด้วยนะจากการที่สู้รบบริเวณนี้นะแต่ถ้าได้ทางกลับกันเนี่ยถ้าการสู้บริเวณนี้เนี่ยผมถ้าขาวเนี่ยสามารถกินดำสี่เม็ดนี้ได้เกิดลมหายใจตรงนี้เยอะกว่านะครับผมสมมติว่าไม่มีเม็ดนี้สมมติว่าเม็ดนี้ไม่มีนะขาวมีหนึ่ง สอง สามลมแล้วไอ้นี่ก็มีหนึ่ง สอง สามลมเพราะฉะนั้นถ้าอย่างเงี้ยนะผมขาวอาจจะเดินแล้วก็ไล่จับกินเนี่ยอันนี้ก็เท่ากับว่าสี่เม็ดนี้ของขาวของดำจะถูกกินแล้วขาวก็จะมีสองห้องที่อยู่ภายในและขาวก็จะรอดได้นะครับผมแต่ว่าโชคร้ายของสีขาวที่กระดานนี้รอดไม่ได้แล้วขาวก็ตายแล้วบริเวณนี้ทั้งหมดก็เลยกลายเป็นพื้นที่ของสีดำนะครับผม ก็สำหรับตอนนี้ผมแนะนำแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ